สองสีกลับมาอีกแล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นอ่าการเฮ็ดชาร์ตไปให้ลูกค้าเลือกเนาะค่ะ หลังโควิดเราต้องเฮงโอ้เด้ เป็นลายน่าฮักน่าฮักเนาะค่ะ เป็นลายมื้อนี้สิเฮ็ด เป็นแก๊งหมีพูห์ตัวนี้เนาะค่ะห้าตัว เป็นลายง่ายๆตัวนี้เนาะค่ะ โอเค ไปกันเลยนะคะ วิกสิวาดตัวนี้สิเป็นเครื่องวงกลมเนาะ ลักษณะตัวนี้สิเป็นเครื่องวงกลม หรือเป็นวงกลมทั้งหมดเลยเนาะค่ะ คันเป็นทรงมนก็สิเป็นวงกลมเนาะค่ะนี่ พยายามเวลาเราวาดเราพยายามให้มันจินตนาการว่าให้มันมันเป็นทรงกลมเนาะค่ะ ทรงกลม นี่ทรงกลม แต่ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมแม่นบ่ค่ะ มันก็สิเป็นลักษณะของเครื่องวงกลมเนาะค่ะ เราตัดแบบแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องวงกลม โอเค เข้าใจกันเนาะค่ะ โอเค ไปเลย บัดทีนี้วิกกะเอาเนื้อสีที่วิกใส่แล้วซึ่งยังบ่ทันหมดเนาะค่ะ เป็นสีเหลือง กะผสมให้ออกส้มๆจักหน่อยเนาะค่ะ วาดเครื่องวงกลมของหมีพูห์ก่อน อันนี้ให้ให้นอนพู่กันจักหน่อยเนาะ สิวาดง่าย ถ้าใส่ปลายพู่กันเลยมันก็จะวาดยากค่ะ หลังจากนั้นทาเลย ทึบเลยจ้า อืม เคอบ อบหกสิบวิเนาะค่ะ เคหลังจากนั้นวิกทำเฮ็ดพริกเลตต่อเลยเนาะค่ะนี่ สีชมพู อันนี้วิกสิใส่สีชมพูแบบบ่เข้มแรงเนาะค่ะ ตัวนี้เพราะว่าหยัง เพราะว่าวิกสิใส่แสงเงาอยู่ข้างๆอยู่เนาะค่ะ ให้เขา
ขาหน่อยลูกเนาะ
ครึ่งวงกลม
เออน่าจะหมดแล้วนะคะ
อ่า ไป อบ ต่อไป พี่เสือนะคะ พี่เสือ เป็นสีอมส้มนะคะ เหลืองส้มนะคะ คันบ่มีก็เอาสีน้ำตาลผสมกับเหลืองก็ได้เนาะค่ะ น้ำตาลส้มเนาะ ผสมกับเหลือง ปาบปาบเลย
ใส่ก็ละเอียดเรื่องนี้ผมมันเดือดเลยเราอยู่
โอเค อบ อบหกสิบวินะคะ ที่อียอนเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้สิเอาสีม่วงผสมกับสีชมพูจักหน่อยนะคะนี่ ให้มันออกอ่อนลงมาอีกจักหน่อยค่ะ จากสเต็ปหนึ่งเนาะ โอเค อบ
ใช้อะไร ใช่
แล้วก็ภาพน้องผู้ชายนะคะ จำชื่อบ่ได้ ผสมเอง สีขาวผสมสีเนื้อ ผสมสีเหลืองจักหน่อย อ่าบัดทีนี้เราก็ใส่สีชมพูขึ้นมานิดนึงค่ะ เนื้อผิวคนมันก็จะแบบออกฉ่ำๆ นี่ เป็นการผสมเนื้อเองเลยนะคะ เราไม่ต้องไปหาสีเนื้อนะจ๊ะ ผสมเอง สีเนื้อ สีเหลือง สีชมพู สีขาวนะจ๊ะ ปรับ โอเค อบ ย้ำเนื้อสีทุกสีให้แน่นไปเลยค่ะ แต่บาดนี้เนาะ สิย้ำเนื้อสีพร้อมกับการใส่แสงเงาของหมีพูห์ไปเลย อันนี้วิกสิให้แบบออกส้มๆอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอยากให้เนื้อสีของหมีพูห์มีความนูน คันเราอยากให้แบบดูมีมิติดูมันนูนขึ้นมาเนาะค่ะ หน้ามันนูนขึ้นมาเราก็ใส่ข้างๆให้ดูเข้มขึ้นอีกจักนิดนึง ก็สิเป็นคล้ายๆเป็นเงาของเขาเนาะค่ะ อืม แล้วมันก็สินูนขึ้นมาเลย อืม มันก็สิผสมเนื้อสีที่อยู่ข้างๆกับเนื้อสีผิวของเขาสีเหลืองๆที่วิกวาดไปเนาะ ผสมกันแล้วก็เฮ็ดให้เนื้อสีแน่นพร้อม แล้วก็เป็นการไล่แสงเงาไปพร้อมเนาะค่ะ อืม โอเค อบ อ่ะ พิกเลตใส่สีชมพูไปด้วยเลยค่ะ บัดนี้เนาะ บัดนี้พิกเลตเขามีแบบลักษณะคือจมูกตรงเนี้ยค่ะค่ะ เขาจะแบบขาวๆจักหน่อยค่ะ ก็จินตนาการว่ามันเป็นจมูกที่มันยื่นออกมาจากใบหน้า มันก็สิอาจสินูนกว่าหมู่ ก็เลยสิขาวกว่าหมู่เนาะค่ะ ประมาณนั้น บัดนี้เราก็ใส่เนื้อสีขาวผสมสีชมพูของเขาเนาะ นี่เข้าไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนาะ ให้ใช้เบสนะคะ เบส เบส ให้ใช้เบสในการเบลนเนื้อสี นี่ เบนขอบนอกก่อนเนาะค่ะ นี่เบนขอบนอกให้เขา แล้วเขาก็สิเฮ็ดให้เนื้อสีมันแบบนวลเนียนไปด้วยนะคะ นี่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนาะ ก็ตบด้านข้างเลย ตบด้านข้างของไอ้ที่เราป้ายไว้เลยค่ะ ที่เป็นแสงนะ ตบด้านข้างเนาะ แบบใช้วิธีการตบเนาะค่ะนี่ วิบ่ทันได้เกลี่ยเดะ วิจะตบเอา ตบเบาๆค่ะ เบาๆ นี่ แล้วเกลี่ยลงมาจักหน่อย เกลี่ยให้เนื้อสีเข้มๆลงมาอีกเนาะค่ะ มา เริ่มเนื้อสีเข้ม เพื่อบังคับให้เนื้อสี นี่ เกลี่ยให้เขาผสมกันเนาะค่ะ แล้วเขาให้เขาดูเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะ นี่ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เรา เราเกลี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเกลี่ยแล้วมันแบบยังเป็นคลื่นอยู่เนาะค่ะ บ่ต้องซีเรียสไป ให้วางเขาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็จะละมุนเองน่ะ อันนี้ อันนี้ก็เริ่มสีเนียนแหน่แล้วค่ะ แต่ว่าวิกสิเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ ก็คือวางไว้เลย โอเค ตัวนี้สีม่วงเนาะค่ะ วิกก็จะใส่ อยากให้เขาอ่อนกว่านี้เนาะค่ะ แต่ว่าวิกสิใส่ให้มันทึบไปพร้อม เนื้อผิวเขามันเข้มไปนะคะ โอเค เข้มไปก็สีเข้มบ่น่าฮักเนาะค่ะ แล้วก็ใส่หูไปเลยนะจ๊ะ ใส่หูไปเลย
พี่ต้นคะ
นี่
ใกล้เสร็จยังคะปวดท้อง
นี่
ค่ะ
อ่า นี่เด้อกบ อ่า ทีนี้ ตัวนี้นะคะ ลายเสือ ย้ำเนื้อสีอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อืม ย้ำเนื้อสีให้แน่นไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หู ใส่หูให้นางไปเลยเนาะ อืม หูก็สิโค้งลงมาจักหน่อยเนาะค่ะนี่ รับกับหน้าเขานั่นล่ะ โอเค อบ อ่า มาที่นี่เนาะค่ะ รูปคน ย้ำเนื้อสีเลยค่ะ แน่นๆนะจ๊ะ เป็นเนี่ย ลูบ ลูบลงมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เกลี่ยบางๆ เพื่อให้เขาเนียน ตรงไหนที่มันว่างๆ เราก็ย่ำเข้าไปเลย โอเค ตัวนี้ได้แล้วเรียบร้อย แต่อีกจักหน่อยหนึ่ง เคอบ ทีนี้นะคะ อันนี้หมีพูห์นะคะ เราจะใส่หูของเขาไปเลยนะคะ หูน้อยๆ กลมๆ อยู่ห่างๆ และนี่เราค่อยดึงลงมาสินะคะ แล้วค่อยปรับให้ลักษณะกลมๆ คล้ายๆหยดน้ำนะจ๊ะ นี่ ใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยนึง โอเค หลังจากนั้นเนาะค่ะ เอาสี เอาสีน้ำตาลนะคะ ผสมกับสีดำ สีน้ำตาลผสมกับสีดำเนาะค่ะ ให้เป็นน้ำตาลเข้มๆนะ เป็นน้ำตาลเข้มๆ เราสิเฮ็ดจมูกของเขานะคะ จมูกของเขาคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมเนาะ คล้ายๆ แต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมมนๆเนาะ อ่ะ ทีนี้เราสิเฮ็ดจมูกของเขาก่อน แล้วเราค่อยเฮ็ด เราค่อยเฮ็ดตาเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ซั้นเราสิจัดจังหวะบ่ถูกเนาะค่ะ นี่พอเราเฮ็ดจมูกได้แล้วปึ๊บ ก็สิเป็นอันการง่ายที่ว่าเราสิเฮ็ดปาก เอ้ย เฮ็ด เฮ็ดตาได้ตรงจังหวะเนาะค่ะ อืม อ่ะ ทีนี้มันติดกัน วิจะเอาเข้าอบก่อนนะคะ ก็เฮ็ดตา โอเค เข้าอบ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้น้องเสือนะจ๊ะ อันนี้วิกสิเฮ็ดเป็นตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ็ดตรงสีจมูกของเขา แล้วก็สีครีมตรงตาของเขาเนาะค่ะ บัดทีนี้วิกสิเอาสีเหลืองผสมกับสี
หัวตะลัง
อ่า น้ำตาลของผู้ชายที่วิกผสมไว้เนาะค่ะ นี่ มาใส่เป็นคล้ายๆกับวงกลม ลี่ๆหน่อยๆนะคะ ปึ๊บ วาดโค้งให้รับกับขอบวงกลมเนาะค่ะ ขอบนี่ ขอบตา หลังจากนั้นแบกออกมา แบกออกมา และแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ระบายทึบเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่หูข้างในให้เป็นแบบเนื้อขาวๆ โดยใช้สีเดียวกันนั่นเลยนะคะ นี่อบ ตัวอื่นก็อบเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ที่นี่ตัวนี้เนาะ หมีพูห์ทำให้จบไปเลยค่ะ ใส่ตาของเขาไปเลยค่ะ นี่ ตา ตาสิอยู่ข้างจมูกเนาะค่ะนี่ แต่อยู่ตรงรอยขอบจมูกพอดีเนาะค่ะนี่ นะ แล้วก็ คิ้ว บางเบา บางเบานะจ๊ะ อืม โอเค อบ อ่ะ ทีนี้นะคะน้องผู้ชาย เป็นสีผมออกสีน้ำตาล น้ำตาลส้มๆนะคะ อืม นี่วิก็มีผสมไว้แล้ววิก็ปรับปรับไปเลยอ่ะ การที่ใส่พาเลตแล้วแบบ เราเทสีไว้แล้วค่ะ มันสีเจลบ่ทันได้แห้งดี เราก็สามารถใช้ได้ค่ะผสม มันสิสนุกกับการผสมสีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่เสียเวลาลูกหลาย ประหยัดสีไปอีกเนาะค่ะ คุณภาพสีก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะ วิก็ใช้มาตลอดนี่ล่ะ อัน อย่าหาว่าวิแบบ อิหยังก็งกหรือสกปรกหรือใช้สีเก่าเนาะค่ะ เพราะว่ามันมันใช้ได้อีหลีค่ะ ช่างนี่สิแบบว่ามักการผสมสีเองเนาะค่ะ คือแล้วมันสิเฮ็ดให้เราพัฒนาในการผสมสีนำเดะค่ะ สิเก่งในการผสมสี คือเราผสมสีใช้เองเนาะค่ะ แต่หลักๆต้องมีสีน้ำตาล สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง อ่า เป็นแม่แม่สีไว้ผสมสีเนาะค่ะ เป็นแม่สีไว้ผสมสี แล้วเราสิแบบชำนาญในการผสมสีมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเราผสมสีใช้เองเนาะค่ะ หลักๆก็ต้องมีแม่สีไว้เนาะ อันนี้วิสิเฮ็ดปากอียอตัวนี้นะ ผสมเป็นโทนสีน้ำตาลนะจ๊ะ นี่ เห็นบ่โค้งไปประมาณเกือบครึ่งนะ เกือบครึ่งของหัวนะ สิเห็นว่าวิกจับเล็บทรงนี้เนาะค่ะ บ่จับทรงนี้เดะ เพราะว่าทรงนี้มันจะวาดวาดง่ายเนาะค่ะ เราต้องหมุนนิ้วลูกค้านำแหน่เด้อค่ะ แม่นตรงอย่างเดียว เอ้ย แล้วก็ใส่สีชมพูนิดนึงนะจ๊ะ สีชมพูอมเนื้อเนื้อ วิก็สีแบบ ด้วยความรวดเร็วก็จะแต้มสีชมพูมาเลยนะคะ เพราะว่ามันมีสีเนื้อติดอยู่ที่พู่กันด้วย อืม อันนี้คืออธิบายถึงการใช้ชีวิตจริงของเราเนาะค่ะ อันนี้ต่อเฮ็ดหู สีแดงผสมกับสีชมพู ให้ออกสีชมพูเข้มนะจ๊ะ ทำหูได้เลย แน่ โอเค หลังจากนั้นเอาสีน้ำตาลนิดนึงมาผสมกับสีหูที่เราผสมไว้นะคะ เพื่อที่สีเฮ็ดจมูกของเขาเนาะค่ะ จมูกของเขานี่จะเป็นลักษณะแบบสามเหลี่ยมมุมกับสามเหลี่ยมกลับด้านนะ นี่แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นกะใส่แก้มให้นางนิดนึงนะจ๊ะ นิดนึง เอาสีเดียวกันกับหูไปเลยนะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้นเนาะค่ะ วิสีใส่เบสในการแบบตบให้แก้มมันแบบละมุนละมุนละมุนละม่อม ตบข้างๆของไอ้สีชมพูแก้มที่เราป้ายไปเนาะค่ะนี่ ละมุนละม่อม โอเค หลังจากนั้นใส่ตาได้เลยค่ะ ตาอยู่ข้างจมูกนั่นเอง นี่ และขนตาขอบคิ้ว ขอบคิ้วได้เลยค่ะ กันลมหายใจจักหน่อย ใช้ความรู้สึกอยู่ตรงปลายลูกปลายพู่กัน แล้วเส้นมันจะบางผิว เส้นขนกับบ่บ่น้อยเด้อค่ะนี่ มันเราต้องใส่ปลายพู่กันให้เป็นเนาะค่ะ โอเคโออ่า บัดที่นี้เนาะค่ะ ต่อ หมีพูห์นั่งสิจบแล้ว เฮ็ดตัวนี้ก่อนค่ะ ลายเสือ สีน้ำตาลเข้มเกือบดำนะจ๊ะ เฮ็ดลายเสือเลยค่ะ อยากสิเว้าให้ทุกคนฟังเนาะค่ะว่า เชื่อบ่ว่าเฮ็ดคลิปไว้แล้วหมีพูห์นี่ อันนี้คือรอบที่สองเด้ค่ะ คือคลิปแรกนั่นแบบเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะ แบบเผลอกดลบ เซ็งจนว่าแบบเครียดบ่น่าเลยแบบ โอ๊ยเสียดาย แต่บ่ยอมแพ้ค่ะ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะบ่เป็นหยัง เฮ็ดใหม่ได้เสมอ บอกเลย นี่ ใส่หนวดให้นางไปนะจ๊ะ งองออืมนะคะ ใส่จมูก สีชมพูเนื้อนะจ๊ะกะสีใส่อันเดียวกันกับจมูกพิกเลตนะคะ สีชมพูเนื้อ เปลี่ยนพู่กัน ปลายพู่กันแหลมเกินไปมันนั่นปลายพู่กันมันบางไหมค่ะ ถ้าถ้าเราใส่พู่กันเออนี่คือการใส่พู่กันเนาะ คันปลายพู่กันมันบางแรงเกินเนาะค่ะ สีมันก็สิไหลขึ้นมาเป็นแบบ เป็นอุ้มๆเป็นออดยอดขึ้นข้างเทิงไหมค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้เวลาเราวาดกลมๆสิอะมีปัญหา จั่งซั้นเราก็ต้องเปลี่ยนการใช้พู่กันจักหน่อยเนาะ แค่โอ โอเค ต่ออันนี้นะคะ อันนี้อีย่อเนาะค่ะ มีสีมีเส้นอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะโค้งงิกแงกนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหยังคือโค้งวะติ โค้งเพราะว่าจมูกเขามันยื่นออกไปเนาะ จมูกเขามันยื่นออกไป เราก็วาดแบบเหมือนเป็นแบบแสง เหมือนเป็นแบบมิติว่าจมูกเขามัน มันยื่นออกมา มันก็เอียงนิดนึงนะ อย่างเงี้ย
นี่เสียงออก
นี่ เห็นบ่ ตรงนี้โค้งจักหน่อยเนาะค่ะ ก็ใส่ขีดเข้าไป ขีดเข้าไปนะ โอเค หลังจากนั้นนี่ก็สิใส่จมูก เอียงเอียง รูน้อยๆนะจ๊ะ ใส่จมูกแล้ว ใส่ตาได้เลย
ห้องห้องเห็ดมันสิออกเดี๋ยวมันก็เรื่อยๆบ่ให้มันบางมันสิสม
และคิ้ว
อ่านั่นล่ะ
อืม และผม ผมเด็กแนว มีผสมสีดำลงมาหน่อย สีน้ำตาลเข้มนะจ๊ะ ผม นี่ โอเค ยิกอยากให้มีแสงเงาจักหน่อยนะคะ ใส่สีน้ำตาล นี่ มันคล้ายๆเส้นผมนะจ๊ะ นี่ ใส่ให้นางนิดนึง มึงไปเบิ่งมาคล้ายต้นบักพร้าว ใบบักพร้าว ว่าสั้นไป ใคร อบ อ่ะ ที่นี่เนาะค่ะ ตัวนี้ นางผู้ชาย จมูก สีชมพูเนื้อ อมเนื้อเนื้อ ใส่สีใส่จมูกก่อน เดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่จักหน่อยหนึ่ง อ่า และใส่ตาเลยจ้า ตานี่อย่าสูงเกินเด้อ เพราะว่า เพราะว่าหยัง คันตาสูงเกินมันก็จะบ่ดูน่ารักเดะ มันจะอยู่ข้างๆกันกับหูน่ะ เอ้อ กับจมูกอะน่ะ นี่ เห็นบ่ จมูกอยู่นี่ ตานี่เห็นบ่ เออ วาดให้เบิ่งจั่งซี้เลยค่ะนี่ ต่อ จบ เอาเข้าไป
จังซี่มันสิออกมาจังซี่
หมีพูห์
นี่แต่
ตัดขอบได้เลยจ้ะ
แต่เฮาดามดามมันก็เลยส่งไป
สีน้ำตาลเข้มเนาะค่ะ เป็นหยังส่ำนี้เราก็จบได้บ่ได้ แต่ว่าอยากให้ดูมีมิติขึ้นอีก อยากให้ภาพคมชัดขึ้นอีกเนาะค่ะ ตัดขอบให้อีกจักหน่อย นี่ นี่ บางมุมนิดหน่อย นี่เห็นบ่ นูนขึ้นมาทันทีนะจ๊ะ นี่ โอเค
มันมาไปกดว่าเห็น
เคอบ อ่ะ ต่อ อันนี้ก็ตัดเส้นได้เลยค่ะ ด้วยการสีน้ำตาลเข้ม ตัดขอบตรงผมนิดหน่อยนะจ๊ะ ดูมีมิติ นิดนึง
แม่งเกิดตกน้ำ ถามแนมด้วยว่ะ ไม่แต่นอนสองตกน้ำบ่กล้าเนี่ย
อืม อ่ะ ลักษณะหูก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็ ขอบคุณนักเรียนหลายๆเนาะค่ะ ที่แบบ มาเรียนนำกันแล้วก็ส่งผลงานมา มาให้เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสองสีหลายค่ะ ถือว่าเราก็ ประสบความสำเร็จนำกันเนาะค่ะ แบ่งปันกันไป
เวลาเขาแต่
ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เรียนนำกันเนาะค่ะ อันนี้ ตัดเส้นเหมือนกันค่ะ
เออเพราะว่าอันนี้แบบสั้นๆหน่อย เออห้องอันนั้นน่ะมันสั้น ตรงนี้ได้ไหม คือคือตั้งโตมัน
เธอก็สมอง ฝากลองไป ลองไปค่ะไปเด็กเลย
โอเค จมูกเขาก็ตัดคือกันเด้ หน่อยหนึ่ง นี่ พลิกใส่มุมเดียวพอค่ะ นี่ และ ขอบตรงตาจักหน่อย สีจะจะได้ โดดขึ้นมา โอเค ใส่ตาได้เลยค่ะ
ดีป่ะ
อืม
ประธานก็คือบอกแล้ว
โอเค พอใส่ตาปุ๊บเป็นเลยค่ะ
ถูกมัน
ตัวนี้ ตัดขอบเพื่อกันค่ะ
อยากไป
เอ๊ะ เดี๋ยวตัดขอบจมูกนิดนึงนะจ๊ะ อืม ตัดขอบน้องผู้ชายเลยค่ะ มีหยังสงสัยก็ทักสองสีได้เนาะค่ะ ในเพจ V.I.P Nails แบบปรึกษาหารือได้ ยินดีให้คำแนะนำอันใดสามารถตอบได้ก็สิตอบเนาะค่ะ อืม โอเค อันนี้เสร็จแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เคลือบ อันนี้ก็ใช้ใบเฟิร์นเนาะค่ะ อืม นักเรียนแนะนำมาก็พอใช้ราคาบ่แพงก็โอเค ส่วนเรื่องสีเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่าครูใช้สีหยัง ครูใช้สีหยังแหน่เนาะค่ะ ซึ่งก็ราคาบ่แพงดอกค่ะ แต่ก็พอใช้ แล้วก็บ่แม่นแบรนด์ชั้นนำหลายเนาะค่ะ เป็นท้องตามท้องตลาดทั่วไป นักเรียนก็มาแนะนำครูแหน่ ครูก็ใช้ตามนักเรียนแหน่เนาะค่ะ ต่างคนต่างแนะนำกันค่ะ บ่มีผู้ใดเก่งเกินไผเนาะค่ะ แต่ว่าก็แบ่งปันความรู้กันและกันเนาะค่ะ ผู้ใดมีอันใดก็แนะนำกัน ผู้ใดบ่ทันได้ อันนี้ก็สอนกันไปเนาะค่ะ เอาความรู้นำกันไป ค่อยอบ โอเค สำหรับเนื้อ เอ่อ พู่กันนะคะ วิกใช้พู่กันของครูต่ายอยู่เนาะค่ะ ก็โอเคใช้ดีค่ะ อันนี้งานนี้เนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วครูสิมักใช้อันนี้เนาะค่ะ ตัวนี้กับพู่กันอันนี้เนาะ แล้วก็ลายเส้นวิกจะใช้สีดำกระปุกตัวนี้เนาะค่ะ นักเรียนเอามาฝากก็เลยได้ใช้นำเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาก็ได้ เดี๋ยวส่ง account นักเรียนให้เนาะค่ะ แล้วก็สี สีก็เป็นแค่นี้เนาะค่ะ แค่นี้ก็มีเนเจอร์อันนี้ก็มีนะคะ เพจอันนี้ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาก็ได้เนาะค่ะ สีหลักๆก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มี Blue Sky ขวดแบบ อาจจะบ่ได้ไฮโซหยังหลายเนาะค่ะ แต่ก็พอใช้ ก็เอาเอามางาน paint ก็พอใช้อยู่ค่ะ เป็นงานที่แบบว่านี่ แล้วก็ base กับ top วิกใช้ดอปเนาะค่ะนี่ ใช้ดอปรู้สึกว่าโอเคอยู่งาม แบบเวลามา blend สีก็มันก็ blend ดีค่ะ โอเค เสร็จแล้วจ้า นี่ ก็จะเป็นลายน่ารักน่ารัก ไปให้ลูกค้าเลือกเนาะค่ะ หลังโควิดกันนี่ก็ขอให้เฮงให้ปังกันทุกคนเนาะค่ะ เฮงเฮงปังปังสู้ผ่านโควิดไปนำกันค่ะ ช่วงนี้ช่างเล็บก็ฝึกฝนกันไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักชื่นชอบในผลงานเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนาะค่ะ กดกระดิ่งให้พร้อมเนาะ เพราะว่าสิได้บ่พลาด อ่า คลิปวิดีโอดีๆเนาะค่ะ สิได้มาเรียนรู้นำกัน สิได้ม่วนๆนำกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ